สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งในเรื่องเล่าปรัมปรา
สวัสดีค่ะ ในตอนที่แล้วเราได้ทิ้งท้ายไว้ในจุดที่ตึงเครียดที่สุดจุดหนึ่งของเรื่องราวเลยนะคะ
ใช่แล้วครับ จากการสบตากันเพียงชั่ววูบ ระหว่างนางกากีกับพญาครุฑในร่างมานพหนุ่ม ได้จุดประกายความปรารถนาที่ไม่อาจหักห้ามใจ จนนำไปสู่การใช้ฤทธิ์เดชลักพาตัวนางกากีไปยังวิมานฉิมพลี ทิ้งให้ท้าวพรหมทัตผู้เป็นพระสวามีต้องจมอยู่ในความทุกข์ และภาระหนักก็ได้ตกอยู่ที่คนธรรพ์ผู้ภักดี อย่างนาฏกุเวร ที่ต้องรับอาสาในภารกิจที่ดูเหมือนจะเป็นไปไม่ได้
พอมาถึงตรงนี้ หลายคนอาจจะเริ่มตั้งคำถามถึงการกระทำของนางกากีแล้วนะคะ ว่าการที่นางเผลอใจไปมองชายอื่นนั้น เหมาะสมหรือไม่ แต่หากมองในมุมของนาง การเป็นสตรีที่งดงามที่สุดในสามโลก อาจไม่ใช่พรเสมอไปนะคะ ความงามของนางกลายเป็นเหมือนแม่เหล็ก ที่ดึงดูดความต้องการของบุรุษผู้มีอำนาจเข้ามา โดยที่นางเองก็แทบไม่มีสิทธิ์เลือกหรือปฏิเสธเลย
นั่นเป็นมุมมองที่น่าสนใจมากครับ และถ้ามองในมุมของพญาครุฑเอง ก็น่าตั้งคำถามไม่แพ้กัน พญาครุฑเป็นถึงวิหกกึ่งเทพผู้ทรงฤทธิ์ แต่กลับพ่ายแพ้ต่อกิเลสของตนเองอย่างง่ายดาย เลือกใช้กำลังเพื่อสนองความต้องการ โดยไม่คำนึงถึงมิตรภาพหรือคุณธรรมใด ๆ เลย มันสะท้อนให้เห็นว่าไม่ว่าจะมีอำนาจยิ่งใหญ่เพียงใด หากขาดสติยับยั้งชั่งใจแล้ว ก็สามารถทำสิ่งที่ผิดพลาดมหันต์ได้เช่นกันครับ
และนั่นแหละค่ะ คือปมขัดแย้งที่ถูกทิ้งไว้ในตอนที่แล้ว ความรักที่กลายเป็นความครอบครอง ความปรารถนาที่ทรงพลัง และภารกิจที่ดูเหมือนจะเป็นไปไม่ได้ของนาตะกุเวน วันนี้เราจะมาติดตามกันต่อค่ะ ว่าคนธรรพ์ผู้ชาญฉลาดจะใช้วิธีการใดในการเผชิญหน้ากับพญาครุฑผู้ทรงฤทธิ์
นาฏกุเวรไม่ได้ใช้กำลังเข้าสู้ครับ แต่เขาใช้อุบายอันชาญฉลาด เขารอจนครบเจ็ดวันที่พระยาครุฑต้องกลับมาเล่นสกากับท้าวพรหมทัตอีกครั้ง ซึ่งบรรยากาศในวันนั้นช่างน่าอึดอัด ท้าวพรหมทัตไม่มีใจจะเล่น ส่วนพระยาครุฑก็หวาดระแวงว่าจะทำพิรุธให้ใครจับได้
และในจังหวะที่พญาครุฑกำลังจะบินกลับวิมาน นาตะกุเวนก็ได้ทำในสิ่งที่ไม่มีใครคาดคิด เขาใช้เวทมนต์ย่อกายให้เล็กลง เล็กลง จนกลายเป็นเพียงตัวไรที่มองแทบไม่เห็น แล้วรีบกระโจนเข้าไปซ่อนตัวในขนปีกอันทรงพลังของพระยาครุฑ การเดินทางที่น่าหวาดเสียวได้เริ่มต้นขึ้น เสียงลมที่หวีดหวิว ความเร็วที่มองไม่เห็นสิ่งใดทัน ทั้งหมดนี้เพื่อภารกิจที่มีชีวิตเป็นเดิมพัน
เมื่อไปถึงวิมานฉิมพลี นาตากูเวนได้รอจนครบเจ็ดวันที่พระยาครุฑต้องกลับมาหาอาหาร เขาจึงคืนร่างเดิมและเข้าพบนางกากี พร้อมแจ้งว่าท้าวพรหมทัตให้มารับกลับ ณ จุดนี้คือทางแยกที่สำคัญที่สุดในใจของนางกากีครับ ใจหนึ่งนางก็ดีใจที่จะได้กลับบ้านเมือง แต่ในอีกใจหนึ่งก็เต็มไปด้วยความละอาย บัดนี้ตัวเราต้องราคีคาวแล้วจะกลับไปสู้หน้าพระสวามีได้อย่างไร พระองค์จะยังรักเราอยู่หรือไม่ หรือเราจะต้องติดอยู่ที่นี่ไปชั่วกัปชั่วกัลป์ในกรงทองแห่งนี้
ในมุมของนาฏกุเวร เขารู้สึกวิตกอย่างยิ่งกับความลังเลของนางกากี ความกลัวตายเริ่มเกาะกุมหัวใจ หากนางไม่ยอมกลับแล้วนำเรื่องของเขาไปบอกพระยาครุฑ ชีวิตของเขาย่อมหาไม่ เขาจึงเปลี่ยนจากผู้ช่วยเป็นผู้ข่มขู่ เขาโอ้โลมนางด้วยคำหวาน แต่แฝงไปด้วยการบังคับว่า หากนางยอมร่วมอภิรมย์ด้วย เขาจะไม่นำเรื่องที่นางถูกพญาครุฑเชยชมไปทูลพระราชา
สำหรับนางกากีแล้ว นี่คือความเจ็บช้ำซ้ำสอง ถูกลักพาตัวมาก็เจ็บปวดพอแล้ว ยังต้องมาถูกชายอีกคนใช้สถานการณ์บีบคั้นเพื่อสนองความใคร่ของตนเองอีกด้วย ในวินาทีนั้น นางรู้สึกว่าตนเองไม่มีค่า ไม่มีทางเลือกเหลือไว้อีกแล้ว เมื่อเห็นนางนิ่งเพราะคิดไม่ตก นาตะกุเวนก็ฉวยโอกาสนั้นเข้าเชยชมนางทันที
หลังจากนั้นนาตากุเวนก็กลับสู่พาราณสีด้วยวิธีเดิม ในใจของเขาก็รู้สึกผิด แต่ความกลัวที่จะต้องรับโทษ เขาจึงต้องหาทางเอาตัวรอด เขาจึงกราบทูลเรื่องราวทั้งหมดแก่ท้าวพรหมทัต โดยบิดเบือนว่าที่ต้องทำเช่นนั้นก็เพราะเป็นอุบายเพื่อให้รอดกลับมาได้ และนั่นแหละค่ะ คือแผนเปิดโปงที่แยบยลที่สุด
ในขณะที่พระยาครุฑกำลังเล่นสกากับท้าวพรหมทัต นาตะกุเวนได้หยิบพิณขึ้นมาบรรเลง บรรยากาศที่เงียบสงบในตอนแรก เริ่มถูกแทนที่ด้วยเสียงพิณที่บาดลึก และเนื้อร้องที่ค่อยๆเผยความจริงออกมาทีละน้อย
โอ้ พระพาย ชายกลิ่นมารัญจวน หอมหวนนาสา เหมือนกากี รื่นรื่นชื่นจิตพี่จำได้ เหมือนเมื่อไปร่วมภิรมย์ประสมศรี
พญาครุฑเมื่อได้ฟัง ก็เหมือนต้องสอนไปทั่วร่าง เขาถามกลับไปด้วยความคลางแคลงใจ ว่าคนเดินดินเช่นนาฏกุเวน จะไปรู้จักวิมานชิมพลีได้อย่างไร นาฏกุเวนจึงตอบกลับอย่างเย้ยหยันว่า
อันเวทมนต์ฤทธิไกรไม่เชี่ยวชาญ แต่จิตหาญแทรกขนสุบรรจร พญาครุฑครองชู้เป็นชายเฉา มาพาเราผู้ชู้ไปสู่สมร
สิ้นเสียงเพลง ความลับทั้งหมดก็ถูกเปิดโปง พญาครุฑตระหนักว่า ตนถูกหักหลังอย่างแสนสาหัส ความรักแปลเปลี่ยนเป็นความแค้นที่พลุ่งพล่านจนถึงขีดสุด ร่างมานพหนุ่มหายไป กลายเป็นพญาครุฑตนเดิมที่ดวงตาแดงก่ำด้วยเพลิงโทสะ เขาสะบัดปีกทะยานขึ้นสู่ท้องฟ้าทันที
ความโกรธแค้นของพญาครุฑจะนำมาซึ่งชะตากรรมแบบใดกับนางกากี และเรื่องราวจะดำเนินไปทางไหนต่อ ติดตามรับฟังกันต่อได้ในตอนอวสานของเรื่องเล่าปรัมปราสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ